อืม สวัสดีคร
โอ้ยั
บ
สวัสดีจ้าโอ้ยนี่ไม่ได้เจอหมอนานมากเลยนะคะหมอยังหล่อเหมือนเดิมเลยอะดูดิมีแต่พี่อะแก่ขึ้นตลอดเลย
โอ้
นี่ มีเคล็ดลับอะไรอะบอกหน่อยดิที่จะทำให้แบบดูดีเหมือนหมออะค่ะ
นี่ ต้องบอกก่อนว่าร่างกายคนเราเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเนอะ
อืม
คือปัจจัยเนี่ยมาจากพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันของเราทุกวันเนี่ยแหละทำจนเป็นความเคยชินมันก็เลยส่งผลให้เราเนี่ยดูแก่ลงโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างแรกเลยนะง่ายๆการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอพอเวลาที่เรานอนหลับเองเนี่ยร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาซึ่งมีบทบาทสำคัญนะในการเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อลดการสะสมของไขมันเสริมภูมิคุ้มกันรวมทั้งการซ่อมแซมร่างกายและก็เซลล์ผิวด้วยอย่างที่2ที่ควรปรับเปลี่ยนคือเรื่องของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าการออกกำลังกายเป็นประจำนั้นลดกลไกนะครับการเกิดอนุมูลอิสระในร่างกายและยังช่วยส่งเสริมให้ระบบต่างๆทำงานประสานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยและอีกหนึ่งอย่างที่ควรหลีกเลี่ยงเลยคือเรื่องของการอยู่กลางแดดหรือกลางแจ้งเป็นเวลานานๆถ้าเป็นแดดช่วงสายๆถึงบ่ายๆเนี่ยแหละตัวอันตรายเลยแสงแดดจะไปทำลายอิลาสติกนะครับแล้วก็คอลลาเจนในผิวทำให้ผิวเนี่ยเกิดการหมองคล้ำหย่อนคล้อยเกิดจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยแห่งวัยได้และอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องของการดื่มน้ำเยอะๆครับอย่างน้อยวันละ8แก้วก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญนะครับของความอ่อนเยาว์ยังช่วยเติมเต็มเนื้อเยื่อและก็เซลล์ผิวให้เปล่งปลั่งเต่งตึงผิวเองก็จะดูสุขภาพดีและก็ดูเด็กลงไปในตัวด้วยครับและอย่างสุดท้ายเลยที่มีความสำคัญนะครับนั่นก็คือทานอาหารที่มีโปรไบโอติกสูงโปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์นะครับที่อยู่ตามร่างกายตามธรรมชาติครับและพบได้มากที่สุดเลยในลำไส้ซึ่งโปรไบโอติกนั้นมีหน้าที่นะครับในการส่งเสริมการทำงานของระบบย่อยการดูดซึมสารอาหารและก็การขับถ่ายให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ร่างกายนะครับได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์เพียงพอและไม่มีของเสียและสารพิษตกค้างในร่างกายนานๆเรียกได้ว่ากระบวนการที่โปรไบโอติกนั้นเข้าไปมีบทบาทในการทำงานเป็นการช่วยลดความเสื่อมและก็ซ่อมแซมร่างกายช่วยชะลอวัยจากภายในอย่างแท้จริงครับซึ่งตอนนี้ครับผมกำลังทานอยู่ก็คือตัวนี้
อืม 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 อืม
Tactiva นั่นเองนะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครับที่ช่วยดูแลเรื่องของระบบย่อยและระบบขับถ่ายแน่นอนครับว่าผ่านการวิจัยและมีการทดลองกับผู้ใช้งานจริงนะครับว่าให้ผลที่น่าพอใจสามารถปรับสภาพแบคทีเรียที่ดีในลำไส้นะครับอย่างเร่งด่วนและที่สำคัญทานได้ง่ายๆด้วยแหละครับ
อืม คุยต้องลองบ้างแล้วว่าหมอ
ลองเลยลองเลย
อุ๊ยจริงเหรอทานง่ายไหม
ง่ายเลยง่ายเลย
น่าสนใจ
ชีวิตพร้อม active ทุกเวลา Tactiva ทุกวันสะดวกทางไหนไปซื้อทางนั้นเลย